อนาคตหลังจากนี้ไปของดาบิด เดเคอา ลามะจะเป็นยังไงนะครับมีรายงานว่าเดเคอาอาจจะ retire จากฟุตบอลเลยหากไม่มีข้อเสนอมือหนึ่งจากทีมใหญ่ยื่นเข้ามานะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากเดอะการ์เดียนนะครับบอกว่าดาบิด เดเคอาอาจจะเลือกวางมือหากไม่ได้รับข้อเสนอให้เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของสโมสรใหญ่ๆในตอนนี้ อดีตนายประตูของแมนยูครับปฏิเสธการทาบทามไปหลายสโมสรแล้วรวมถึงข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบียเนื่องจากเงินไม่ใช่ปัจจัยหลักสำหรับเขาแล้วตอนนี้ เดเคอายังรักษาความฟิตไว้เพื่อหวังว่าจะได้รับข้อเสนอจากสโมสรที่ใช่และจากกุนซือที่มองว่าเขาเนี่ยยังอยู่ในช่วงพีคของเส้นทางอาชีพการค้าแข้งอยู่นะครับ เดเคอาจะมีอายุครบ สามสิบสาม ปีในเดือนพฤศจิกายนนี้และยังอยากเล่นให้กับสโมสรที่มีลุ้นแชมป์รายการใหญ่ๆหลังแยกทางกับแมนยูในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เดเคอาเจอกับความสำเร็จมากมายระหว่างเล่นให้กับแมนยูเป็นเวลา สิบสอง ปีครับผ่านการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เอฟ เอ คัพลีกครับรวมไปถึงยูโรปาลีก เขายังคว้ารางวัลถุงมือทองคำของพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้วสองครั้งและยังผ่านการติดทีมยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ ไปถึงห้าครั้งนอกจากนี้ยังได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรไปแล้วสี่ครั้ง ซึ่งมาจากการโหวตของแฟนบอลหมดเลยนะครับ นอกจากนี้เชื่อว่า เดเคอา ผิดหวังกับการจากลาแมนยูนะในแบบที่เขาพบความหมดหวังแล้วก็หมดสัญญากับแมนยูทางด้านของเอริก เทนฮากต้องการอังเดรโอนาน่ามาเป็นผู้รักษาประตูครับทำให้แมนยูเสนอสัญญาใหม่ให้กับเดเคอาจริงโดยที่ต้องลดค่าเหนื่อยลงมาครับ ยังไงก็ตามการเจรจาก็ล่มลงไปในเดือนกรกฎาคมหมายความว่าเดเคอาไม่มีโอกาสได้บอกลาแฟนบอลแมนยูเลยแม้แต่น้อยต่อหน้าพวกเขานะครับอือหืออันนี้คือสิ่งที่มันจบแบบไม่สวยสำหรับลามาดาบิดเคอากับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ มีข่าวว่าอาจจะ retire จากฟุตบอลก็เป็นได้หากว่าไม่ได้รับข้อเสนอให้เป็นมือหนึ่งจากทีมใหญ่ๆตอนนี้สำหรับ เดเคอา ครับใจเขาอยากเล่นให้กับทีมใหญ่อยู่อยากเล่นในรายการใหญ่ๆก็ต้องมาตามครับเพราะว่าเงินไม่น่าจะใช่ปัจจัยสำคัญแล้วในการเล่นของ เดเคอา ตอนนี้ครับทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงกับนายประตูคนนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม